เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าถ้าเกิดน้ำมันเบรกของเราเนี่ยมีความชื้นอยู่ในระบบสูงขึ้นเนี่ยจุดเดือดจะต่างกันหรือเปล่านะครับมาเดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อนอันนี้จะเป็นน้ำมันเบรกเก่านะครับเริ่มใหม่เลย ค่าความชื้นอยู่ที่ ประมาณ 2% มั้งถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวลองวัดให้ดูใหม่เลย กล้องเห็นไหมฮะ
เห็นครับ
ตอนนี้เดือดอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ 2%
ประมาณ 2.5
2.5% นะครับโอเค แล้วเดี๋ยวดูจุดเดือดนะครับว่าเดือดที่เท่าไหร่ ปึ๊บปึ๊บ ดอท C โอเค เริ่มจุ่ม160นะฮะ จุดเดือดของน้ำมันเบรกเก่านะครับที่ความชื้น 2.5% โดยประมาณเนี่ยเดือดที่อุณหภูมิ160องศา โอเค เดี๋ยวเราลองผสมน้ำเข้าไปนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำเปล่านะครับผสมเข้าไป ปึ๊บ เยอะแล้วทีนี้ ลองดูก่อนว่าค่าความชื้นมันมากขึ้นไหม โอเค นี่ค่าความชื้นอยู่ที่มากกว่า 4% นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าถ้าความชื้นขนาดนี้เนี่ย น้ำมันเบรก จะเดือดที่อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวไปดูจุดเดือดกันครับ เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดก่อน เมื่อกี้160นะครับช่วยกันจำด้วยนะฮะ160โอเค ดอท C โอเคมาครับ จากเมื่อกี้160เนาะ ดูครับว่าตอนนี้เหลือเท่าไหร่ นี่จากเมื่อกี้160ใช่ไหมครับตอนนี้เหลือแค่90องศาเซลเซียสเองนะครับ นี่คือความสัมพันธ์กันระหว่างความชื้น กับน้ำมันเบรกนะครับความชื้นมากจุดเดือดต่ำความชื้นน้อยจุดเดือดสูงครับ ประมาณนี้ครับก็อย่าลืมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกกันด้วยครับ